สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Say Hi สไตล์อาเซียนนะคะ อยู่กับกิฟต์สยาพรมาลัยศิริรัตน์อีกเช่นเคยค่ะ หลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ที่กิฟได้นำเสนอถึงเรื่องราว สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ รวมไปถึงเทศกาลที่สำคัญ และอาหารของประเทศในกลุ่มอาเซียนนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเริ่มต้นกันกิฟจะพาไปทำความรู้จักกับเมืองหลวงและธงชาติของประเทศในกลุ่มอาเซียนค่ะ วันนี้จะเริ่มต้นกันที่ประเทศใดนั้นเชิญติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับประเทศไทยนั้นเข้าร่วมอาเซียนเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 ค่ะ โดยกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย กรุงเทพมหานครนั้นตั้งอยู่บนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน และแบ่งเมืองเป็นสองฝั่ง คือฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี มีพื้นที่ทั้งสิ้น 1,568 ตารางกิโลเมตร ก่อตั้งเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 20 ซึ่งกรุงเทพนั้นไม่ได้มีสถานะเป็นจังหวัดนะคะ แต่เป็นเขตการปกครองพิเศษที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศ เป็นศูนย์กลางทางการปกครอง การศึกษา การพาณิชย์ การเงิน และการธนาคาร และยังมีสถานที่สำคัญอย่างวัดพระแก้ว สนามหลวง รวมไปถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ สำหรับในเรื่องราวของธงชาติไทยนั้น ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์นั้นมีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบ่งเป็น 5 แถบ แถบตรงกลางเป็นสีน้ำเงินกว้าง 2 ส่วน ถัดออกไปทั้งสองข้างเป็นแถบสีขาว กว้างข้างละ 1 ส่วน ถัดออกไปอีกทั้งสองข้างเป็นแถบสีแดง กว้างข้างละ 1 ส่วน โดยธงนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงประกาศให้ใช้เมื่อวันที่ 28 กันยายน พศ 2460 ซึ่งความหมายของธงไตรรงค์นั้น หมายถึงสถาบันหลักทั้ง 3 ของไทยค่ะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมกับเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับเมืองหลวงของประเทศไทยคือกรุงเทพมหานคร รวมไปถึงเรื่องราวของธงชาติของประเทศไทยนะคะ วันพรุ่งนี้จะนำเสนอถึงประเทศใดต่อห้ามพลาดนะคะ ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วค่ะ กับช่วงภาษาอาเซียนค่ะ และสำหรับภาษาอาเซียนในวันนี้นะคะ ขอเสนอคำสุภาพคำว่า พลาย แปลว่าช้างตัวผู้ค่ะ ฟังอีกครั้งนะคะ พลาย แปลว่าช้างตัวผู้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกับรายการ Say Hi Style อาเซียนได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ